สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานโอลิโกแซคคารายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรายังคงมาดูแลครับพี่น้องอยู่ที่หมู่ 5 บ้านชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนักการเกษตรท่านนี้ครับปลูกสวนทุเรียนในอดีตนั้นท่านปลูกสวนทุเรียนผสมกับเงาะทุเรียนก็มีอายุ 20 กว่าปีนะครับมีบางต้นก็ 30 ปีนะครับและก็มี 7 ปีด้วยท่านบอกว่าปลูกรวมกับเงาะปรากฏว่าเงาะชอบน้ำทุเรียนตอนออกดอกไม่ชอบน้ำเลยตัดเงาะทิ้งเหลือแต่ทุเรียนล้วนๆท่านบอกว่าทำแล้วก็เรียกว่าได้ผลผลิตกระท่อนกระแท่นแต่พอมาเจอเวอร์แพนนั้นนะครับ3เกลอตอนปลายปี 66 ปรากฏว่าก็ยังได้ผลผลิตมาถึง 1,800 กิโลทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับปีถัดมาก็ใช้มาโดยตลอดในปี 67 ปรากฏว่าไปกระทบแล้งได้มา 600 กิโลแต่เป็น 600 กิโลที่เจ้าอื่นเขาไม่มีนะครับก็หมายความว่า3เกลอเวอร์แพนช่วยประคับประคองมาถึง 600 กิโลที่สำคัญครับปีนี้เข้าเดือนพฤศจิกาท่านบอกว่าปีนี้มีแค่นี้มี 20 ปี 7 ปีเขาบอกว่าเขาจะทำให้ได้เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ครับเจ้าของสวนแห่งนี้ช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
สวัสดีครับผมแป๊ะวัฒนชัยเทียนทองครับบ้านชะม่วงหมู่ 5ครับผม
พี่แป๊ะครับช่วยเล่ารายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับว่าสวนแห่งนี้ทำไมมันแตกต่างกันทั้งเรื่องของอายุทุเรียนแตกต่างถึงการดูแลรักษาแตกต่างถึงวิธีการที่ว่าทำไมปลูกไม่เป็นแถวเป็นแนวช่วยชี้แจงหน่อยเถอะครับ
แต่ก่อนนะครับปลูกทุเรียนเนี่ยจะปลูกผสมกับเงาะนะครับปลูกไปเรื่อยๆมาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วพอทำไปเงาะมันไม่ชอบน้ำก็เลยตัดออกพอทุเรียนเนี่ยว่าช่วงดอกเนี่ยมันให้น้ำไม่เหมือนกันก็เลยตัดสินใจราคาทุเรียนดีกว่าก็เลยปลูกทุเรียนครับผม
ตัดเงาะทิ้งซะถือว่าเงาะก็มาขัดขวางเรื่องของรายได้ของเราถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ดูแลกันแตกต่างกันมาอยู่ด้วยกันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องใช้นู่นใช้นี่นะครับ
ครับอาจารย์
หลากหลายปัญหาเข้ามาตอนนี้ทุเรียนของเราเนี่ยครับอายุ 20 ปีนี่มันมีกี่ต้นครับเนี่ย
20 ปีนี้มีอยู่11ต้นครับ
ผมแล้วก็7 ปีแล้วครับ
มีอยู่9ต้นครับ
อ๋อครับผม7 ปีมีอยู่9 ต้นนะครับก็หมายความว่ามันแตกต่างกันด้วยอายุแล้วเราดูแลยังไงครับตอนแรกๆอ่ะ
ทีแรกเราก็ใช้เวอร์แพนเนี่ยครับฉีดทุก7วัน
ตอนนั้นได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกนะครับเริ่มมาจาก 1,800 เหลือ600กิโลครับ
จาก 1,800 มา600 กิโลด้วยเรื่องอะไรครับในเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้
ปัญหาอากาศครับร้อนร้อนมากครับร้อนกระทบแรงครับ
กระทบแรงนะครับแต่ละสวนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ สวนอื่นนี้แทบจะไม่ได้เลยครับหลายสวนครับผลผลิตตกต่ำมากครับช่วงนั้น
แต่ว่าทุกอย่างของเรายังช่วยประคับประคอง
ใช่ครับอาจารย์
พี่แป๊ะคิดว่ายังไงเรื่องนี้ฮะ
ที่ดูจากการดูแลของต้นไม้แล้วดีมากครับผม
ครับเรามาใช้ สามเกลอนวัตกรรมใหม่หรือที่ว่าสูตรใหม่เนี่ยต่อจากไหนเวลาไหนครับ
ประมาณช่วงพฤศจิกายนนี่ครับคือเป็นการแนะนำจากของพี่อวบเริ่มสะสมอาหารครับก็เลยเอามาฉีดเรื่อยๆครับทุก7วัน
ตัวนวัตกรรมใหม่นะ
ใช่ครับอาจารย์
โอ้แล้วเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ใช้สะสมอาหารนี่คือใช้เวอร์แพนนี่10ช้อนครับแต่ก่อนเนี่ยของไคโตซานเนี่ยจะเป็นสูตรน้ำพอปรับมาเป็นผงก็ใช้1ช้อนต่อน้ำ100ลิตรครับผม
อ๋อก็ถือว่ามีการปรับเพราะว่าตอนนี้ของเราเป็นสูตรโอลิโกเมอร์ถูกไหมครับเป็นชนิดผงแล้วตอนนั้นพอเราพ่นไปสักกี่ครั้งเราถึงเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับในต้นทุเรียนของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม ตั้งแต่ก่อนที่จะปีตาปูตาปาครับเราเริ่มเห็นผลว่ามันพัฒนาขึ้นเร็วมากครับอาจารย์
คำว่าพัฒนาเร็วคือเราดูยังไงครับถึงเรียกว่าพัฒนาเร็ว
จากการขยับมาตาปูตาปาเริ่มมาเป็นดอกเนี่ยคือใช้เวลาระยะไม่เกิน10วันนะครับแล้วก็ดอกมันเพิ่มขึ้นมากครับ
นี่ก็หมายความว่าทุเรียน20 ปีที่เรามีอยู่11 ต้นนี่ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ทุเรียน7 ปีที่เรามีอยู่9 ต้นเนี่ยพ้นความแตกต่างถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราพ่นยังไงที่มันเห็นความแตกต่างตรงนั้นครับ
ช่วงแรกๆนี่คือจะสะสมอาหารทางใบก็คือจะพ่นทางใบแต่พอช่วงนี้ก็คือจะพ่นใต้ท้องกิ่งอย่างเดียวครับผม
ครับ ต้นโตเราก็พ่นใต้ท้องกิ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ต้นเล็กก็พ่นใต้ท้องกิ่งเหมือนกันพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าแค่10
ใช่ครับ
วันก็เห็นมีดอกฟูขึ้นมาแล้วถูกไหมครับแล้วขนาดเนี้ยมันทุกต้นไหมไอ้ต้น20
ครับ
ปีที่ว่า11 ต้นเนี่ยและไอ้ต้น7 ปีอีก9 ต้นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ครับ ที่ดูตั้งแต่ต้นแต่ละต้นเนี่ยคือ20กับ7ต้นนี่คือ 100% ที่ออกครับออกทุกต้นครับออกทุกต้นครับผมออกทุกต้นเลยครับ
100% ทุกต้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหแล้วบางต้นเนี่ยเรามองว่าถ้าปีนี้จากที่เจอประสบปัญหาภัยแล้งอ่ะแล้วก็ที่ปีนี้เราคาดการณ์ยังไงเนี่ยถ้าเอา7 ปีก่อนเคยออกมาแล้วถูกไหมครับปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ของเขา
ใช่ครับ
ถ้าเขาจะออกครั้งเนี้ยเราจะเอาไว้กี่ลูกกี่ผลต่อต้น
ถ้าปีช่วงนี้คือเคยออกมาแล้วเคยได้ประสบการณ์น่าจะไม่ต่ำกว่าต้นละ20ลูกครับ
ต้น20ลูกนะครับ
ได้ครับ
และต้น20 ปีแหละครับ
ต้น20ปีเนี่ยประสบการณ์เคยอยู่ที่60น่าจะ100ครับต้นละ100ได้ครับ
นี่เคยได้60 ลูกนะ
60ครับ60ครับ
และลักษณะผลน้ำหนักมันเป็นยังไงครับ
ลักษณะผลน้ำหนักนี้คือจะเป็นรูปทรงกลม5ภูขึ้นครับ
น้ำหนักแต่ละลูกกี่กิโลครับ
ขั้นต่ำนี่คือจะอยู่3กว่าๆไม่เกิน 4-5 โลครับ
โอ้ยก็ถือว่าน้ำหนักถ้าเขาเรียกว่าส่งออกก็เรียกว่าลงกล่อง
ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็เหมาะเลยแล้วกลิ่นสีมันล่ะครับตอนในอดีตนะที่เราเคยใช้คู่หูสามเกลอ
ลงกล่อง ครับ
กลิ่นมันเป็นยังไง
ตอนนั้นคือสีกับกลิ่นก็คือพอเราใช้เนี่ยสีมันจะเป็นสีคล้ายๆสีทองขึ้นเนื้อจะเป็นสีทองขึ้นเหลืองขึ้นน้ำจะเป็นสีเขียวออกเขียวๆครับคือสมบูรณ์ครับดูที่ต้นแล้วก็ดูที่ลูกเนี่ยจะสมบูรณ์
โอ้เปลือกหนามเรียกว่าหนามหยีแล้วรสชาติล่ะครับ
รสชาตินี่คือรสชาติดีขึ้นมากครับผมกลิ่นน้อยกลิ่นก็คือกลิ่นของทุเรียนที่ตอนสุกเนี่ยคือจะน้อยแล้วก็ละมุนลิ้นครับผม
แน่
ทุเรียนหมอนทองครับ
ใช้คำว่าทั้งกลิ่นทั้งเนื้อละมุนลิ้นแล้วก็ทำให้มีความสุขว่าตรงตามกับที่เราต้องการหรือว่าที่เรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟไหมครับ
ตรงตามมากเลยครับโดนใจมากเลยครับ
โอ้โห เนื่องจากว่าสูตรโอลิโกเมอร์เนี่ยของไคโตซานกับเวอร์แพนอะมิโนเนี่ยเวลาผสมกันเนี่ยมันละลายง่ายไหม
ตอนนั้นจะเป็นผงสีดำๆตัวนี้จะเป็นผงสีทองพอลงน้ำปุ๊บละลายน้ำดีมากครับอาจารย์
เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ผสมพวกสารอื่นๆไหมพวกยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่าง
ใช้ร่วมกันได้เลยครับผม
ๆนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับก็หมายความว่าในสูตร3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยถูกไหมครับโดยเฉพาะคู่หูนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่เนี่ยสามารถรวมกับสารอื่นๆได้
ได้ครับอาจารย์
อันนี้ก็หมายความว่าเราก็ต้องประหยัดแรงงานขึ้นสิครับ
ใช่ครับ
เพราะครั้งเดียวได้ครบถ้วนหมดเลยไม่ต้องแยกกันพ่นไม่ต้องแยกกันทำแล้วสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตาหญิงเกษตรนี่ก็ใช้ร่วมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช้บำรุงใบครับใช้ช่วงทำใบครับ
ช่วงทำใบ
ครับผม
ก็ใช้มาโดยตลอดว่างั้นถ้าทำใบเมื่อไหร่ก็ใช้
ใช้ตลอด
ใช้ตลอดโอ้เอาละครับเพื่อความมั่นใจของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดศรีสะเกษผู้ที่ทำทุเรียนนะครับภูเขาไฟช่วยบอกเขาที่นึงครับว่าหลายท่านลังเลลังใจกำลังคิดว่าจะใช้อะไรดีนะครับแล้วก็มันกระทบแรงมันช่วยประคองยังไงช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
คือมั่นใจได้ครับทุยลองต้นไม้จะตอบโจทย์เราเองครับว่าต้นไม้จะสมบูรณ์ขึ้นลูกได้เยอะขึ้นมั่นใจเลยว่าลูกไม่ร่วงแน่นอนครับประสิทธิภาพของเวอร์แพนและไคโตซานครับผมสูตรใหม่ครับผม
ท่านที่เคารพครับการขีดเส้นใต้ของความรู้สึกของการเกษตรนั้นครับทุกคนครับไม่ว่าจะสวนเล็กสวนใหญ่ถ้าท่านได้ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอันเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสนะครับมีเงินมีทองใช้อย่างสมบูรณ์ปลดหนี้ปลดสินแล้วก็ต้องถือว่าผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลบำรุงรักษาต้องถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่จะตอบทุกโจทย์ทุกปัญหาของท่านครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อของดีอย่างนี้เกษตรกรทุกคนครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยของดีอย่างนี้เมื่อมีขึ้นมาของเทียมเลียนแบบก็ตามมาทันทีครับขอเถอะครับอย่าได้ทำร้ายเกษตรกรไทยเลยนะครับเพราะเขานั้นก็มีหนี้มีสินมีครอบครัวที่ต้องดูแลนะครับที่สำคัญครับเขาก็ยังอยากมีความสุขกับการทำการเกษตรอยู่ดีนะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ได้ให้ความกระจ่างด้าน3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เพราะเขาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับความสุขยั่งยืนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้